พิธีเปิดงานในวันนี้ค่ะ การจัดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยองฝ่ายท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง ในนามของคณะกรรมการจัดกิจกรรมเทศ
งานจังหวัดระยอง ท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระยอง ท่านวัฒนธรรมจังหวัดระยอง
ให้รู้จักจังหวัดระยองเพิ่มมากขึ้นทั้งชาว
เพราะผลไม้จากจังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี จังหวัดตราดได้รับความเรามีนโยบายที่สนับสนุนพัฒนาสร้างความเข้มแข็งให้กับต้นไหนเวลาทุเรียนมีคุณภาพเราจะได้ไล่ที่มาได้นี่ผมก็มอบการให้ท่านเกษตรจังหวัดไปพิจารณา
เอาละครับและนี่คือการเปิดงานเทศกาลผลไม้และของดีจังหวัดระยองประจำปี 2567 ครับ
คนไทยต่างชาติเลยนะคะมาเยือนจังหวัดระยองค่ะเพื่อเศรษฐกิจของบ้านเรารวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะ ไม่มีเอาเปลือกทุเรียนมาตีกันแน่นอน ใช่ใช่ค่ะ คณะกรรมการแอบบ่นว่าหนักใจมากเพราะว่าตัดสินยากมากนะคะ
หนักใจไหม เดี๋ยวเราเรียนเชิญขึ้นมาถ่ายรูปดีไหม
ค่ะจะได้หายเหนื่อยนะคะ
ก็คือมาถึงงานเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมลงทะเบียนกันครับ
จุดลงทะเบียนของเราสังเกตง่ายๆนะคะจะอยู่ด้านซ้ายของเวทีนะคะ
ก็ พอทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย ให้ประชาชนที่มาเที่ยวงานเนี่ยได้มาชิมกันด้วย อย่างไรกันบ้างนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับ ในวันนี้เราไล่เป็นวันเลยดีไหมฮะ
ศิลปินในวันนี้
ต้อง
อย่างลูกน้ำเนี่ยบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเตรียมเสียงกรี๊ดมาเชียร์พี่ตาลทัศนะแต่พี่ตาลต้องเตรียมมันกดแล้วเราจะมีความรู้สึกเหมือนโดนของเธออะ
เออ
คุณปรางปรางทิพย์
ใช่ครับโอ้โหนอกเหนือจากสะดุด
ใช่แล้วค่ะโอ้โหโดนโฉมนะคะช่วงหาเรานะคะเลยนะคะน่ารักน่าดูแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเรา
ไปได้นะครับแล้วก็ย้ำกันว่า